ยาฮู ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเสียเพชรให้ทุกคนได้ดูอีกแล้ว เพชรน้อยๆนิดๆก็ยังจะมาเสียให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือมันเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ นั่นคือชิบะนะครับ ที่จริงมันเคยมาแล้ว ในกล่องของ Free Fire นะครับ เอ๊ะ กล่องของดีแต่กล่องของ Free Fire มันคืออะไรของมึงวะ ก็ตอนแรกอ่ะมันมีโปรโมชั่นมา เติมเพชรครบ 1,000 เพชรคุณได้ skin ชิบะสีฟ้ากับท่าเต้นนะครับ แล้วก็หมวกรูปหน้าหมานะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าใครจะใส่เอาไปกวนตีนใครก็ได้นะครับ ที่จริงผมไม่อยากจะเสียเพชรเลยนะตอนนี้ผมกลัวว่า วันพรุ่งนี้มันจะมีกิจกรรมแต่ เบอร์คนดูผมยอมเสียครับผม แต่เห็นมันบอกว่าวันที่18นี่จะมีกิจกรรมอะไรมาไม่รู้นะครับ ก็ไม่พูดมากดีกว่า คือผมก็อยากได้แหละ คือมันโคตรเท่อะ ดูดิ คือเนี่ย คือชุดนี้น่าจะเท่สุดแล้วมั้ง อันนี้มันแจกฟรีนะอย่าไปสนใจ คือมันเท่มากครับ คือเท่มากอะอยากได้อะ คือกดทีเดียวนะ ทีเดียวแล้วปิดคลิปเลย มึงต้องมาแล้วเพื่อน ไป คนดวงดีแล้วพี่มันต้องมาเฮ้ยกล้องทองเป็นไงล่ะโหบอกแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ พอครับ คือกูโดนสวย เปลืองเพชรด้วย มันไม่ได้อีกทีอะ <laughs> ถ้าได้อีกทีจะส่งให้ดูละ คือไม่ได้นะครับ ก็คือจบกันเท่านี้นะ <laughs> เห็นกล่องทองนึกว่าได้ของดี เห็นคนอื่นกับไปแค่10กล่องแรกก็ได้ละ เรามันดวงสวยจริงๆนะครับ นี่อะไรอ่ะ โอ้ ก็ไม่มีอะไรดีนะครับตอนนี้ ผมขอไปดูอะไรแป๊บนึง ก็คือไม่ได้อะไรนะครับ รู้แล้ว ก็คือถึงแม้คุณจะเกลือใช่ไหม นี่คุณมาแลกอะไรตรงนี้ได้นะครับ เมื่อกี้ผมได้มา10ชิ้นไง10 ชิ้น อันนี้แลก25นะครับ แต่คือผมก็จะไม่แลกละ10 ชิ้นก็คือไม่ได้ก็คือพอนะครับ ถือว่ามากพอแล้วสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะหักหลังคนดูเอามาขายแค่199หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย